2 คูณ 2เป็น
4ค่ะ
3 คูณ 3เป็นเท่าไหร่คะ
3คูณ3เป็น9
4 คูณ 4
4คูณ4เป็น16
5 คูณ 5
5คูณ5เป็น25
6 คูณ 6ค่ะ
6คูณ6เป็น36ค่ะ
7 คูณ 7จ้า
7คูณ7เป็น49ค่ะ
8 คูณ 8จ้า
8คูณ8เป็น64ค่ะ
9 คูณ 9ค่ะ
9คูณ9เป็น81ค่ะ
10 คูณ 10ค่ะ
10คูณ10เป็น100ค่ะ
11 คูณ 11จ้ะ
11คูณ11เป็น121ค่ะ
12 คูณ 12
12คูณ12เป็น144ค่ะ
13 คูณ 13ลูก
13คูณ13เป็น169ค่ะ
14 คูณ 14ค่ะ
14คูณ14 196ค่ะ
15 คูณ 15ลูกตัวสุดท้าย
15คูณ15 225ค่ะ
เก่งมากจ้า
Verb to do I you we they ใช้ do He she it ใช้ does
All have sister do
Do
brother
brother
เครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะ any
Any
you
you
ให้น้องปริมเรียงประโยคใหม่นะคะ พูดให้ฟังหน่อยลูก
Do you have any brother or sister?
My teacher listen to music.
My teacher doesn't listen to music.